เกียรติก็คือชีวิตที่สองของทหาร มิฮาย คูตูซอฟ แม่ทัพผู้มีชื่อเสียงของรัสเซีย หลังจากรบชนะนโปเลียนโบนาปาร์ต ไม่นานก็ถึงแก่กรรมอย่างกระทันหัน นายพลเฒ่าได้ใช้ชีวิตอยู่ในสนามรบมาห้าสิบกว่าปี คนนี้มิใช่แต่จะไม่มีมรดกอะไรเหลือไว้ให้ลูกหลานญาติพี่น้องแม้แต่นิดเดียว ซ้ำยังเป็นหนี้สินรุงรัง ยากจนข้นแค้นอย่างเหลือเชื่อ ในจดหมายฉบับสุดท้าย ที่คูตูซอฟเขียนให้กับภรรยาเขา มีความตอนหนึ่งว่า เงินหนึ่งหมื่นมาร์คส่งมาให้เธอสำหรับใช้หนี้ อีกสามพันมาร์คให้แอลาสกา และอีกสามพันมาร์ค ให้แก่พลาซินกา ซึ่งมันเป็นเรื่องจำเป็นสำหรับเธอ สิ่งที่น่าสาปแช่งก็คือ หลังจากที่คูตูซอฟจากโลกไปแล้ว พวกเจ้าหนี้ยังเฝ้าติดตามทวงหนี้เอากับครอบครัวของเขา อย่างไม่ยอมละเว้น และพระเจ้าชาอเล็กซานเดอร์ที่หนึ่ง ก็ได้ปฏิเสธที่จะให้การช่วยเหลือแม่ม่ายคูตูซอฟอย่างไม่ใยดี ทั้งๆที่คูตูซอฟได้กอบกู้ประเทศรัสเซียให้พ้นความล่มจม จากเงื้อมือนโปเลียน สร้างความดีความชอบแก่ประเทศชาติอย่างใหญ่หลวง แต่ประชาชนชาวรัสเซีย ไม่ได้ลืมนายพลผู้รักชาติผู้ยิ่งใหญ่คนนี้ คนทั้งหลายคุกเข่าต้อนรับให้ความเคารพอย่างสูง แก่ศพของคูตูซอฟ ขณะที่รถบรรทุกศพคูตูซอฟ แล่นผ่านหน้าพวกเขา ส่งกลับไปยังมอสโก จากหมู่บ้านหนึ่งผ่านหมู่บ้านหนึ่ง จากเมืองหนึ่งผ่านเมืองหนึ่ง คนมาส่งและเคารพศพนายพลคูตูซอฟมากมายมืดฟ้ามัวดิน ทั้งผู้ชายผู้หญิง ทั้งเด็กเล็กและคนชรา ซึ่งในปัจจุบัน รัสเซียได้สร้างอนุสาวรีย์เพื่อระลึกถึงเขาไว้อย่างสมเกียรติ ไอเซนฮาว นายพลเอกห้าดาวของอเมริกา เคยเป็นผู้บังคับบัญชาทหารสูงสุด ของทหารพันธมิตร ในสงครามโลกครั้งที่สอง นับได้ว่าเขามีความดีความชอบสูง ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบเจ็ด ไอเซนฮาว ออกจากราชการทหารเขากับภรรยาไปหาซื้อรถใหม่ เป็นคำแรกในชีวิต เมื่อรถใหม่คันนั้นส่งถึงบ้าน อดีตผู้บัญชาการทหารสูงสุดของพันธมิตรคนนี้ หลังจากตรวจสภาพรถเรียบร้อยแล้ว ก็เขียนเช็คจ่ายเงินค่ารถไป เงินค่ารถที่จ่ายไปนั้น ปรากฏว่าเกือบจะเป็นทรัพย์สมบัติทั้งหมดที่เขามีอยู่ หลังจากที่ไอเซนฮาวจ่ายเงินไปแล้ว เขาก็จูงมือภรรยาเดินไปที่หน้าประตู ชี้ไปที่รถแล้วบอกว่าที่รัก นี่คือผลงานที่ได้จากราชการทหาร หลังจากที่ผมได้ออกจากบ้านเดิม ที่อาบิลีนในเท็กซัสไปนานถึงสามสิบเจ็ดปี แม่ทัพอย่างคูตูซอฟ และไอเซนฮาว ซึ่งมีอำนาจอย่างใหญ่หลวงในอดีต ในบั้นปลายยังยากจนข้นแค้นถึงเพียงนี้ ก็คงจะคิดกันได้ออกว่า ในยามที่เขามีอำนาจอยู่นั้น เขาใจซื่อมือสะอาดขนาดไหน